ด่วนรัฐประกาศข่าวดี คณะรัฐมนตรี ไฟเขียวช่วยเหลือผู้สูงอายุ และผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศ เริ่มแล้ววันนี้ช่วยเรื่องอะไรดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ โดยทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า คณะรัฐมนตรี ไฟเขียว โครงการบ้านล้านหลังเฟส 3 หนุนผู้มีรายได้น้อยมีบ้านเป็นของตนเอง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 เห็นชอบโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐ โครงการบ้านล้านหลังเฟส 3 ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส.เพื่อสนับสนุนและสร้างโอกาสให้ผู้มีรายได้น้อย กลุ่มคนวัยทำงาน หรือประชาชนที่กำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัว รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุ ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ในราคาที่ไม่สูงและเหมาะสมกับศักยภาพของประชาชนแต่ละกลุ่ม โครงการบ้านล้านหลังเฟส 3 มีวงเงินโครงการ 20,000 ล้านบาท โดย ธอส.สนับสนุนสินเชื่อให้แก่ประชาชนทั่วไปที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและต่างจังหวัด ในราคาซื้อขายไม่เกิน 1,500,000 บาทต่อหน่วย เช่นที่อยู่อาศัยที่สร้างบนที่ดินของตนเอง หรือที่อยู่อาศัยที่สร้างใหม่ สร้างเสร็จพร้อมอยู่ที่สร้างบนที่ดินของเอกชน รวมถึงบ้านมือสองเป็นต้น กำหนดวงเงินกู้ต่อรายไม่เกิน 1,500,000 บาทต่อราย ระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน 40 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3 ในช่วง 5 ปีแรก ปีที่ 6-7 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ MRR -2.00 ต่อปี ปีที่ 8 ตลอดจนอายุสัญญากู้เงิน กรณีรายย่อยทั่วไปอัตราดอกเบี้ยร้อยละ MRR -0.75 ต่อปี กรณีสวัสดิการหักเงินเดือนอัตราดอกเบี้ยร้อยละ MRR -1.00 ต่อปี กรณีกู้ซื้ออุปกรณ์อัตราดอกเบี้ยร้อยละ MRR ฟรีค่าธรรมเนียมค่าประเมินราคาหลักประกันไม่เกิน 2,300 บาท และค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองร้อยละ 1 ของวงเงินจำนอง ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถยื่นคำขอกู้กับธอส.ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่า ธอส.ให้สินเชื่อเต็มตามกรอบวงเงินของโครงการแล้ว ขณะเดียวกันรัฐบาลได้อนุมัติวงเงินรวม 2,193.76 ล้านบาท เพื่อชดเชยส่วนต่างระหว่างรายได้ดอกเบี้ยรับตามแผนวิสาหกิจของ ธอส.
กับรายได้ดอกเบี้ยรับจากโครงการบ้านล้านหลัง เฟส 3 ด้วย ประชาชนผู้มีรายได้น้อยและผู้สูงอายุที่อยากมีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตนเอง ก็สามารถเข้าไปติดต่อกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือ ธอส.ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ